สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมทวิตนะครับ ก็จะมาทำปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ต่อยอดจากช่างแบงค์นะครับ ดี ไอ วาย นะครับ ก็พอดีประกอบเสร็จแล้วเมื่อเช้านะครับ แต่ตอนเช้านี่ ใช้เป็นขวดพลาสติกนะครับ ปัญหาก็คือพอใส่เข้าไป แรงดัน แล้วก็รูที่ผมเจาะมันเล็กเกินนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไป เป็นเกลียว ปรากฏว่า ขวดลอยนะครับ ผมก็เลย นะครับเนี่ย ก็จะสวมไปอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าขวดลอยนะครับ ก็เปลี่ยนจากขวดพลาสติกนะครับ เปลี่ยนออกเลยนะครับ เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดตามไซส์เลยนะครับ ขนาดตามนี้เลยนะครับ สองนิ้วนะครับ ห้าสิบห้ามิล แล้วก็ลดเป็นหนึ่งกับสองนะครับ ใส่เกลียวใน ตรงนี้นะครับ เกลียวใน ส่วนตัวนี้ปลายตัวนี้เป็นเกลียวนอกครับ การต่อลักษณะการต่อก็จะเป็นลักษณะนี้ ใส่ตัวหัวปิดนะครับ ทากาวให้แห้งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้านาทีก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ทาข้างใน ข้างในท่อแล้วก็ข้างนอกท่อนะครับ สวมลงไปให้แน่นนะครับ ให้ตึงนะครับ ก็ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนนะครับ เพราะว่ามันจะยุบตัวลงไปด้านในนะครับ ไม่แนะนำให้ยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ท่อตรงนี้มันไม่มีตัวตัวพยุง เดี๋ยวมันจะหักนะครับ ก็ ประกอบเสร็จปุ๊บตาก ตากแดดไว้ก็ได้นะ แล้วก็พอจะมาประกอบก็คือ ลักษณะการประกอบก็จะลักษณะนี้นะครับ ผมต่อยอดมาจากช่างแบงค์นะครับ ต้องขอบคุณช่างแบงค์ด้วยนะครับ ดี ไอ วาย นะ วนขึ้นด้านบนครับ แล้วก็วนขึ้นด้านบน ก็จะเอาออกฝั่งนี้นะครับ ไปดูแรงดันน้ำนะครับ ตอนนี้เปิดเต็มพิกัดแล้ว นะครับ ขอบคุณช่างแบงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดี ไอ วาย ที่ ปล่อยคลิปมาให้ให้ดูนะครับ เป็น วิทยาทานนะครับ เป็นข้อมูลดีๆนะครับ มือเดียวเอาไม่ออกเลยนะครับ โอ้นะครับ นี่ครับไกลมาก ไกลนะครับ อันนี้ไม่รั่วแล้ว นี่ครับ ฟังเสียง ก็ปรับที่นี่ได้เลยนะครับ สายผมสั้นเกินนะครับซื้อมาห้าเมตรมาทดลองก่อนนะครับ ปกติต้องใช้สายเล็กกว่านี้ ถ้าอยากให้เป็นฝอยก็ เปิดให้เยอะกว่าเดิมนะครับก็จะเป็นฝอย นี่ครับ ถ้าบีบสุดแรงก็จะเป็นละอองเอาไว้ ทำความสะอาดแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับได้ครับนี่ นี่ ถามว่าเนี่ยเป็นละอองเป็นฝอยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ เป็นละอองเป็นฝอย ปรับตรงกลางก็จะแรง ถือว่า โอเคเลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับกด ซับสไครบ์ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ